พาทัวร์แพลตฟอร์ม TPT Teacher Pay Teacher by BlackGroundMeYou แพลตฟอร์มนี้นะทุกคนเป็นแพลตฟอร์มที่ไว้ใช้เกี่ยวกับการขายงานออกแบบ หรือว่าการขายสื่อออนไลน์ดิจิตอลไฟล์ใบงาน แล้วก็เทมเพลตต่างๆ ซึ่งสามารถขายได้ทั่วโลก และลักษณะงานเป็นแบบ Passive Income เราทำครั้งเดียวแล้ววางขายได้จนกว่าเราจะตุยไปเลย และเดิมทีอ่ะทุกคนแพลตฟอร์มนี้มันเป็นแพลตฟอร์มฟรี ก็คือไม่ต้องเสียค่าสมัครอะไรเลยในการที่จะแบบว่าเข้ามาลงขาย ซึ่งนั่นเปรียบเหมือนช่วงโปรโมชั่นทุกคน มันเป็นแค่ช่วงแรกๆเท่านั้น แต่ตอนนี้คือมีการเก็บค่าธรรมเนียมแล้ว โดยตอนนี้บัญชีมันจะแบ่งเป็น 2 แบบคือ Basic Seller แล้วก็ Premium Seller มาเดี๋ยวเราจะเริ่มอธิบายจาก Basic Seller นะทุกคน คือ Basic Seller เนี่ย เราจะต้องเสียค่าสมัครถึง 29 ดอลลาร์ ซึ่งจะเทียบเป็นเงินไทยได้ประมาณ 947 บาทนะทุกคน อันนี้ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนณวันที่เพื่อนๆจะชำระเงิน ซึ่งไอ้29 ดอลลาร์ที่เราจ่ายไปตอนแรกเนี่ยทุกคน มันจะเป็นแบบจ่ายครั้งเดียวจบ ไม่ใช่การสมัครแบบรายปีแล้วเราต้องเสียเรื่อยๆนะ ก็คือจ่ายแค่ครั้งเดียว โดยบัญชีแบบนี้เนี่ยเราจะได้รับ 55% ของยอดขายทั้งหมด แล้วก็ TPT เนี่ยเขาจะเก็บไป 45% เป็นค่าคอมมิชชั่นของเขา นอกเหนือจากนั้นเนี่ยบัญชีแบบนี้จะต้องเสียอีกประมาณ 30 เซนต์ต่อชิ้นงานที่ขายได้ ซึ่งเราจะเรียกตรงนี้ว่าค่า transaction fee หรือว่าค่าธรรมเนียมต่อธุรกรรม และถ้าแบบ basic อะทุกคนมันก็จะไม่มีฟีเจอร์วิเคราะห์ว่าหน้าแดชบอร์ดเรามีใครเข้ามาดูกลุ่มลูกค้าอะไรยังไงอย่างเงี้ยจะไม่มีเครื่องมือพวกนี้ ต่อไปเรามาดูฝั่ง Premium Seller กันบ้างดีกว่า อันนี้เนี่ยทุกคนค่าสมัครจะเป็นแบบรายปี ตกรายปีอยู่ที่ 59.95 ดอลลาร์ ซึ่งเทียบเป็นเงินไทยประมาณ 1,958.12 บาทนะคะทุกคน เหมือนเดิมอัตราการแลกเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนแปลงไปณวันที่ทุกคนจ่ายเงิน และอย่างที่บอกว่า Premium Seller เนี่ยเราต้องจ่ายเป็นรายปีใช่ไหมทุกคน ดังนั้นทุกๆปี เวลาที่เราทำเนี่ยเราจะต้องต่อสัญญาเรื่อยๆ ทุกปี ซึ่งเอาจริงๆ ถ้ารายได้แบบว่าค่อนข้างดีมากเนี่ยก็แนะนำให้สมัครเป็นพรีเมียมก็ได้นะ มันก็จะตกอยู่ที่ 163 บาทต่อเดือน โดยสิทธิประโยชน์ของมันก็คืออันเนี้ยมันจะแบบว่าโดนหักค่าคอมมิชชั่นน้อย เราก็จะได้รับส่วนแบ่งของเปอร์เซ็นต์ที่เราขายได้เนี่ย 80% แล้วก็ TPT ก็จะหักแค่ 20% มันก็ไม่แค่นะทุกคน แต่มันก็หักน้อยลงอะ และค่า transaction fee นะคะทุกคนของ Premium Seller เนี่ย เขาจะหักอยู่ที่ 15 เซนต์ต่อทรัพยากรที่เราวางขาย แต่จะมีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าเกิดทุกคนตั้งราคาต่ำกว่า 3 ดอลลาร์เนี่ย มันจะมีการเก็บค่าไอ้ transaction fee เนี่ยเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งราคาเกิน 3 ดอลลาร์เนี่ย เราก็จะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมส่วนนี้ ซึ่งถ้าทุกคนลองไปแบบ scroll เลื่อนลงดูเนี่ย หน้าแพลตฟอร์มของ TPT เนี่ย ส่วนใหญ่อะคนมักจะตั้งราคาเกิน 3 ดอลลาร์ เราไม่แน่ใจเพราะว่าแบบ เขาอาจจะอยากหลีกเลี่ยงจุดนี้หรือเปล่า และส่วนสุดท้ายคือ บัญชีพรีเมียมเนี่ย ก็จะสามารถเข้าถึงเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถวิเคราะห์หน้าร้านของตัวเองได้ เครื่องมือการตลาดอะไรแบบเนี้ยว่ามีใครเข้ามาดูยังไงบ้าง แฮชแท็กไหนกำลังปังกำลังปัวอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถดูได้ ดังนั้นสรุปอีกครั้งนะคะทุกคนก็คือไอ้ค่าธรรมเนียมของ Basic Seller เนี่ย 29 ดอลลาร์ที่เราจ่ายไปเนี่ย จะไม่สามารถนำไปหักลบหรือว่าใช้เป็นส่วนลดสำหรับค่าสมัครสมาชิกแบบ Premium Seller ได้ ถ้าตัดสินใจที่จะแบบอัปเดตภายหลังอะไรเงี้ยนะ แล้วเขาก็มีการสมัครแบบ Publisher ด้วยนะทุกคนก็คือสำหรับพวกสำนักพิมพ์หรือว่าองค์กรที่แบบว่าเขาไม่ได้สร้างสรรค์ผลงานด้วยตัวเขาเอง เช่นอย่างนี้นะคน เช่นแบบสำนักพิมพ์อย่างเงี้ย ผู้แทนที่แบบว่าเขาแต่งหนังสือสำหรับเพื่อไปขายนักเรียน ถ้าเป็นประเภทนี้เนี่ยก็จะเสียเงินค่าสมัครอยู่ที่ 29 ดอลลาร์เหมือนกัน แต่แบบนี้ทุกคนเขาจะได้ส่วนแบ่งรายได้อยู่ที่ 50 50 ก็คือแบ่งกันระหว่างผู้ขายกับ TPT แบ่งกันคนละครึ่ง ซึ่งข้อมูลต่างๆที่เราเอามาฝอยให้เพื่อนๆฟังวันนี้เนี่ย ก็สามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้จาก TPT เลยนะ หรือว่าถ้าใครงงตรงไหนก็คอยติดตามเราไปเรื่อยๆนะทุกคน เราก็จะคอยแบบว่าไปเรียนรู้นู่นนี่นั่นแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังต่อไป ดังนั้นเพื่อเป็นกำลังใจให้กันฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ